กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมข่าวสารข้อมูลเกษตรกรที่ช่อง Nattaya by นัทตี้ด้วยนะคะ ก่อนจะรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่นัตตี้อัปเดตให้ทุกท่านได้รับชม ราคาอ้อยขั้นต้น ฤดูการผลิต 2563/64 มีมติการประชุมของคณะกรรมการบริหารครั้งที่ 14/2563 ในวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม 2563 ในเวลา 13:30 น.นะคะ ณ หอประชุมสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ได้ปรึกษาหารือและได้ข้อสรุปให้แก่ชาวไร่อ้อยดังนี้นะคะ กำหนดราคาอ้อยขั้นต้น 900 บาทต่อตัน คิดที่ 98.14% อ้างอิงจากแหล่งที่ต่ำสุดทางเขตภาคเหนือที่ 2 นะคะ ค่าความหวานอัตราปรับขึ้นลงทุกๆ 1 CCS เท่ากับ 54 บาทต่อตัน คำนวณจาก 6% ของราคาอ้อยขั้นต้น ในมติที่ประชุมนะคะ ให้ส่งหนังสือแจ้งถึงสถาบันชาวไร่อ้อย เพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อคัดค้าน ต่อราคาอ้อยขั้นต้น ฤดูการผลิตปี 2563/64 ตามมาตรา 50 แห่งพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทราย พ.ศ. 2527 ถ้าหากชาวไร่อ้อยนะคะ มีความคิดเห็นหรือข้อคัดค้านใดๆ ในวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคม 2563 ในช่วงเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ อาจทำให้ราคาอ้อยมากกว่า 900 บาทต่อตัน เนื่องจากค่าคำนวณราคาเฉลี่ยประมาณ 930 บาทต่อตัน สำหรับวันนี้นัตตี้ก็มีข้อมูลมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังเพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง Nattaya by นัทตี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวสารข้อมูลมาให้รับชมในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ